กิโลละร้อยนะ
กระปุก
ทั้งกระปุกเลยเหรอ ไหนดูดิ โอ้โหเป็นตะหวานค่ะแท้ไม่เอาหรอก อ่ะ มันหวานเกิน
หวานฉ่ำเหรอ
หวานแหละ ดูดูดูจากสีของมันอะ
ขึ้นน้ำตาลแล้ว
ใช่ใช่ มาแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไงมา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  มายายมาหาแล้วมามาอีกตัวหนึ่งหายไปไหน อีกตัวหนึ่งไปไหน ไหนไหนเอาน้องมาเอาน้องมาไปเรียกน้องมา เร็ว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  เร็วเร็ว วันนี้ พามาเล่น ไปนู่นไงเอาไม่ใช่ตัวนี้ ไอตัวขาวๆอยู่ไหนละปาง อยู่ตะกร้าเหมือนเดิมมามาตามมาตามมาเร็วเร็วเร็ว ไหนคุณตา โอ้ย อ้าวอยู่ใต้โน่น
เออเขาออก ไก่
มามาออกมาออกมาอีอี อุ้ยไม่เอาอุ้ยดื้อแทนนะไอตัวนี้เลียสูงไม่เอาลูกไม่เอายายจะกระจียายจะกระจี
กับแม่มัน ไปไม่เอาไอ้แดง
<laughs> ออกมาออกมาเร็ว มา แม่จับมือเดียวเด้อยายจับมือเดียวโอ้ยมันออกไปบ่ได้หรอกไป มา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 เอามาเอามามาข้าวนี่เอามากินน้ำได้เร็ว มา ว้ายจอตาตาหอมแก้มฉันอ้า
ไอ้แดง
ไอ้แดง โอ้โห
ดื้อมึงอ่ะ
วิ่ง ตายแล้วเสียความบริสุทธิ์เลยวันนี้ <laughs> นั่งไม่ได้แล้ว โอ้โห แสดงว่าเชื่องเนาะ ถ้าเชื่องแห้งนะกอดกระโดดหอมแก้มเลยวันนี้ คุณปางคุณสอนคุณสอนหมาคุณให้มาหอมแก้มฉันนะนี่ โอ้ย กระโดดหอมกระโดดหอมแก้มเลยวันนี้แม่ บุ้ย มามาออกมาไล่ไอ้ตัวนี้ก่อนนี่ เอาว่าว่าไปเอาลูกมา นู่นออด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 อยู่นู่นนู่นออดออดอยู่นู่น
ไปทั่ว
ออกมาเร็วเร็วเร็ว ฮะ เห่าอีก
เลี้ยงมัน
แสดงว่าอยู่ข้างนี้เราต้องตามมาข้างนี้
เออไปทาง
นี่ไงนี่ไงอยู่นี่ไง ออกมาเลยใครว่าจะลากออกมาออกมา
ไม่โทษนะ
ไปไหน ออกไปแล้วยัง
มามา
ออกไปหรือยัง
มาโทษนะ มาไหม
โทน
โทน
โทนลงมา
โอ้แต่หัวหัว
ออกไปแล้วอ่าตาจับไปแล้ว เอ้ยเล่นตัว เอาเอาใส่ตะกร้าไว้ตา
ขา จ้างไม่ได้
อืมมาละมาละสองตัวอยู่กับแม่เลยเด้อ อ่าเล่นตัวจังเลย
ให้เขายกขาขึ้น ถ่ายรูป
ยังกินนมอยู่ปะคะ
กินกิน
อ๋อ
นมก็ไม่ค่อยออกครับ ถ้าหลายตัวผอมเนาะ
จ้ะ หูชัน เลย ไหนดูไอ้ขี้ดื้อ
แดงเลย
อ๋อหิวนมแล้ว อ่า
ต้นหันไหน
นี่ไอ้ตัวขี้ดื้ออยู่นี่ เนี่ยขี้ดื้อนี่ ไม่ไหวเลยมาหอมแก้มกัน
กับ มีไก่ตัวหนึ่งเล่นกัน
ค่ะ บ่นอะไรบ่นอะไรกัน ไปซื้อส้มตำนะคะ ไปว่าไปถ่ายคลิปมาเนาะ แวะซื้อ ส้มตำร้านค้าหน่อย เดี๋ยวจะกลับบ้านนะคะ อืม ดู ดูตำส้มก่อน เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดมากฮะอะไรนะ
โอเคโอเค จั่วจั่วเลย โอ้น่าแซ่บ มีข้าวเหนียวบ่ลูก
บ่มีเลยจ้ะ
โอ้ตะกี้ตกใจหมดเลย มีก๋วยเตี๋ยวด้วย อืมหอม หอมชุยเลย ดูมันหัวเราะ เหรอ ทำไมรู้ว่าตัวเองบ้า ฮะ ฮะนั่ง ผู้ใดหัวตัวเองบ้าผู้นั้นบ่บ้าเด้ ดูดูดูเสียงดัง
คนบ้านมาถมลูกคนบ้านมาถมไม่ต้องเห่า
เนาะ ยาย ยายกินข้าวกับอะไรวันๆน่ะ
วันวันอู้ยายกินหลายอย่างเลยค่ะ
<laughs>
ยายกินหลายอย่างเลย
มาแบ่งมาแบ่งให้ยายซ่อนแน่น่ะ แบ่งให้ยายซ่อนแน่น่ะ
เอาเอาเอาของหักเอาแห้งเด้อแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ใส่ เป็นยังไง